ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตีสองตรง อาร์เซน่อลพบกับเรอัล มาดริด ปืนใหญ่อาร์เซน่อลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้ากำลังมาแรงในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะเกมรุกที่หลากหลายและเปลี่ยนจังหวะได้ดีมาก ซาก้า โอเดการ์ด และฮาแวร์ตซ์ประสานงานกันเนียนกริบ จุดเด่นของอาร์เซน่อลตอนนี้คือการเพรสซิ่งเร็ว และการยิงไกล แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความนิ่ง ยังเป็นรองเรอัล มาดริดอยู่เยอะค่ะ ฝั่งมาดริดทีมนี้บอกเลยเกิดมาเพื่อแชมเปี้ยนส์ลีก เบลลิงแฮมคือตัวเปลี่ยนเกม วินิซิอุสสปีดเร็วมาก และเกมโต้กลับของพวกเขานั้นอันตรายแบบไม่ต้องมีพื้นที่เยอะ จุดแข็งคือประสบการณ์ล้วนๆ โดยเฉพาะโทนี่ โครสและโมดริชที่สามารถคุมจังหวะเกมได้ทั้งหมด ทรรศนะบอลเกมนี้อาร์เซน่อลอาจจะเปิดเกมใส่ แต่มาดริดรอจังหวะสวนกลับ และถ้าโดนทีเดียวมีลุ้นถึงบุกชนะเลยค่ะ เชียร์รองเรอัล มาดริด สกอร์ที่คาดการณ์อาร์เซน่อล หนึ่งต่อสอง เรอัล มาดริด
และนี่คืออัปเดตล่าสุดจากทีเด็ดบอลวิน ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดได้ที่ แอทสกอร์บอลแปดแปดแปด มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ